สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครัวเที่ยวตามใจจะมานำเสนอวิธีการทำผัดสุกี้แบบง่ายๆทานเองที่บ้านนะครับ วัตถุดิบที่ใช้เราก็จะมีกะหล่ำปีให้เราหั่นเป็นชิ้นนะครับ ผักบุ้งให้เลือกเป็นผักบุ้งจีนนะครับเสร็จแล้วก็ให้หักเป็นท่อนพอประมาณก็พอ ถัดมาเป็นวุ้นเส้นสำเร็จครับจะมีขายเนาะ น้ำสุกี้ครับผมเลือกเป็นยี่ห้อพริก2เม็ดยี่ห้อนี้ผัดออกมาแล้วจะอร่อยนะครับ ไข่ไก่1ฟอง เนื้อหมู ผ่านการหมักไปแล้วนะครับให้เราหมักด้วย ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซอสแม็กกี้ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำมันพืชนะครับหมูเราจะนุ่ม ถัดมาเป็นซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายกระเทียม โอเค เดี๋ยวเรามาชมวิธีผัดกันครับ น้ำมันพืชครับ ช่วงนี้น้ำมันหมูค่อนข้างหายากนะครับ ก็เลยต้องใช้น้ำมันพืช กระเทียมครับ กระเทียมเราเหลืองหอมดีแล้วเราก็ตามด้วยเนื้อหมูครับ ถ้าใครชอบเป็นซีฟู้ดก็จัดไปเลยครับหมึกกุ้ง สูตรนี้บอกได้เลยนะครับว่าง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วย ไข่ไก่ครับ เราจะเอาแต่ไข่นะครับเราไม่เอาเปลือก เพราะว่าเปลือกเขากินไม่ได้ วุ้นเส้นครับ ผักครับ ปรุงรสครับ ด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำสุกี้ครับ เราไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพราะว่าผักมีความชื้นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราผัดไปสักครู่ผักจะคายน้ำออกมาเองนะครับ นี่ครับ มาแล้ว หน้าตาสีสันน่ารับประทานมาก ทำกับข้าวทานเองที่บ้านแบบง่ายๆนะครับ เรื่องรสชาติเนี่ยก็ให้เราไปปรับเพิ่มปรับลดกันเอานะครับเพราะว่า แต่ละคนแต่ละท่านลิ้นไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะทำกับข้าวเรารู้แค่ใส่อะไรเราก็พอแล้วครับ โอเคพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกัน ครับนี่ก็คือหน้าตาผัดสุกี้ง่ายๆสไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรนี้ง่ายแต่อร่อยได้ใจเลย คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ